ความเชื่อในเรื่องการทำบุญใส่บาตรของคนไทยเรา มีความเชื่อหลากหลายไปในทำนองที่ว่า ถ้าใส่บาตรทุกวันหรือใส่เป็นประจำ เมื่อตายไปแล้ว วิญญาณที่ไปอยู่อีกมิติหนึ่ง หรืออีกโลกหนึ่ง หรืออีกภพภูมิหนึ่งนั้น ก็จะไม่อดอยาก หรือถ้ามีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ก็จะมีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ ไม่อดอยากเช่นกัน หรือถ้าเกิดชาติหน้ามาก็จะไม่อดอยาก มีอาหารทรัพย์สินเงินทองพร้อมสรรพ หรืออาจเป็นการอุทิศบุญที่ใส่บาตรนั้น ให้แก่ผู้ตายซึ่งเป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง หรือเพื่อนของเราที่ได้จากไปแล้ว ด้วยความเชื่อที่ว่าเขาเหล่านั้นจะได้มีกินมีใช้ในภพภูมิที่เขาอยู่ เหล่านี้มันเป็นเรื่องยากที่จะพิสูจน์ให้เห็นในทางวิทยาศาสตร์ มันเป็นเรื่องความเชื่อเฉพาะบุคคล หรือบุคคลที่ประสบพบกับตนเองเท่านั้นที่อาจจะพอเข้าใจได้ เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งได้เล่าให้ผมฟังว่า หลายสิบปีมาแล้ว ตาแม้นกับยายแช่ม สองสามีภรรยาในวัยห้าสิบปลายๆซึ่งมีบ้านอยู่ริมคลองในจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคกลาง ทั้งคู่อยู่กันเพียงสองคน ไม่มีลูกหลาน ในทุกเช้ายายแช่มจะนิมนต์พระที่พายเรือมาบิณฑบาตให้จอดเรือเทียบที่ท่าน้ำบ้านของแก เพื่อที่ยายแช่มแกจะได้ใส่บาตรพระทุกเช้า ส่วนตาแม้นเมื่อเห็นยายแช่มใส่บาตร แกก็บ่นแทบทุกครั้งว่า
ใส่ทำไมทุกวัน เปลืองข้าวเปลืองปลา บ้านรวยนักแล้ว
ยายแช่มพอได้ยิน แกก็ไม่พูดว่าไกล แต่แกก็ใส่บาตรของแกอยู่ทุกวันไป จนกระทั่งวันหนึ่ง ยายแช่มต้องไปงานศพญาติที่อยู่จังหวัดใกล้เคียง ซึ่งระยะทางไปกลับก็ไกลพอสมควร ยายแช่มจึงจำต้องค้างคืนที่บ้านญาติ เมื่อแกไม่ได้อยู่บ้าน ในตอนเช้า แกจึงไม่ได้ใส่บาตรที่ท่าน้ำเหมือนทุกวันซึ่งเมื่อพระท่านพายเรือมาบิณฑบาต ท่านก็พายเรือเข้ามาเทียบท่าที่บ้านยายแช่มเหมือนทุกวัน ด้วยนึกว่ายายแช่มจะใส่บาตร เมื่อเรือเข้าเทียบท่า ตาแม้นเห็นเข้า จึงตะโกนบอกพระที่นั่งอยู่ในเรือว่า
วันนี้ไม่ใส่บาตรคนใส่ไม่อยู่
พระท่านก็มองด้วยความสงสัย ตั้งใจจะเอ่ยปากถาม แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไร ตาแมนที่กำลังใส่ฟืนลงในเตาเพื่อที่จะต้มมันเทศ แกก็คว้าเอามันดิบสองสามชิ้น แล้วเดินมาที่ท่าน้ำพร้อมกับบ่นว่า
ไล่แล้วยังไม่ไปอีกอ่ะอยากได้ก็ไปกิน
พูดจบแกก็โยนมันเทศดิบสองสามชิ้นลงไปในเรือที่พระท่านนั่งอยู่ พระท่านตกใจจึงรีบพายเรือออกมาจากท่าน้ำ เวลาต่อมาช่วงค่ำประมาณสองสามทุ่มในวันเดียวกันนั้น ตาแมนก็เดินลงมาที่ท่าน้ำเพื่อที่จะมาดูเบ็ดที่วางไว้ที่ท่าน้ำว่ามีปลาติดเบ็ดหรือไม่ ขณะที่แกกำลังก้าวเท้าลงท่าน้ำ แกก็สะดุดลื่นล้มลง หัวฟาดกับไม้กระดานท่าน้ำนอนสลบไปไม่มีใครเห็น และยายแช่มเองก็ยังไม่กลับจากบ้านญาติที่ต่างจังหวัด จึงไม่มีใครมาช่วยแก แกจึงนอนสลบข้ามคืนอยู่ที่ท่าน้ำนั้น ระหว่างที่แกสลบไปนั้นแกก็ฝันไปว่า มีชายร่างสูงใหญ่ตัวใหญ่กำยำ เปลือยท่อนบน ช่วงล่างนุ่งผ้าเตี่ยวสีแดง พายเรือมาที่ท่าน้ำหน้าบ้านแก เดินขึ้นมาบนท่าน้ำแล้วดึงตัวแกลุกขึ้น พลางบอกให้แกไปลงเรือ ตาแม้นจึงลุกขึ้นลงเรือไปตามที่เขาสั่ง เรือนั้นพาตาแม้นฝ่าความมืด ไปจนถึงสถานที่หนึ่ง เป็นเหมือนศาลาทรงไทยขนาดใหญ่ ไม่มีผู้คนแต่มีอาหารวางอยู่มากมาย ตาแม้นเห็นอาหารก็เกิดความหิว เพราะแกยังไม่ได้กินอะไรเลยมาตั้งแต่ช่วงเย็น แกจึงรีบเดินไปที่สำรับอาหาร และใช้มือหยิบอาหาร เพื่อจะนำมาใส่ปาก แต่พอแกหยิบขึ้นมา อาหารนั้นก็หายไปหมด แกไม่สามารถหยิบอาหารที่เห็นได้แม้แต่ชิ้นเดียว หยิบขึ้นมาทีไรพอจะนำเข้าปาก อาหารนั้นก็หายไปทุกครั้ง ตาแม้นงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อไม่สามารถกินอาหารได้ แกจึงเดินเลี่ยงออกมาด้วยความเสียดาย ตาแม้นเดินตรงมาเรื่อยๆ และเมื่อแกมองไปข้างหน้าใกล้ๆ แกก็เห็นพ่อกับแม่ของแกที่เสียชีวิตไปนานแล้ว ทั้งคู่กำลังนั่งกินอาหารกันอยู่ พอตาแม้นเห็นดังนั้นจึงรีบเดินเข้าไปหา พลางถามขึ้นว่า
โอ้แม่ มาอยู่นี่ได้ยังไงผมหิวขอข้าวกินหน่อย
แม่ของแกก็ยิ้มแล้วพูดขึ้นว่า
เอาสิลูก หยิบกินเลย
ตาแม้นได้ยินก็ดีใจแกจึงเอื้อมมือมาหยิบอาหารจากสำรับของแม่แกไปกิน ขณะกำลังจะนำใส่ปาก อาหารนั้นก็หายไปอีก ตาแม้นแปลกใจจึงถามขึ้นว่า
โอ้แม่ทำไมผมถึงกินข้าวไม่ได้ล่ะ
พอตาแม้นพูดจบ แกก็ได้ยินเสียงตะโกนมาจากด้านหลังของแก
นั่นมันไม่ใช่ของมึง
ตาแม้นหันหลังกลับไปมองทางต้นเสียงที่ตะโกนมา ชายร่างกำยำสูงใหญ่ ที่พายเรือพาเขามานั่นเอง แล้วชายผู้นั้นก็พูดขึ้นอีกว่า
นี่อาหารของมึงอยู่นี่
พูดจบก็โยนมันเทศดิบสามชิ้นลงตรงหน้าของตาแม้น ตาแม้นเห็นมันเทศดิบก็พูดขึ้นว่า
ก็นี่มันของดิบแล้วข้าจะกินเข้าไปได้ยังไง
ชายร่างใหญ่นุ่งผ้าเตี่ยวสีแดงจึงตอบกลับมาว่า
ก็เองทำมาแค่นั้นก็ได้เท่าที่ทำจะเอาอะไรอีก
ว่าแล้วก็เดินจากไป ตาแม้นมองมันดิบสามชิ้นแล้วก็มองไปที่พ่อกับแม่ของแก ซึ่งทั้งสอง ก็ยิ้มให้ตาแม้นอย่างอ่อนโยน ตาแม้นก็นึกในใจว่า
อะไรกันนี่ นี่ฉันตายแล้วหรือนี่
ขณะที่แกกำลังนึกคิดอยู่นั้น สายตาแกก็เหลือบไปเห็นพระสงฆ์รูปหนึ่ง กำลังพายเรือเลียบมาที่ศาลาใหญ่ที่แกนั่งอยู่ เมื่อแกมองเห็น ก็จำได้ว่า เป็นพระที่พายเรือมาบิณฑบาตที่ท่าน้ำบ้านแกทุกเช้า แกจึงตะโกนเรียก
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ
พระสงฆ์รูปนั้นหันมาตามเสียงเรียกและพายเรือเข้ามาใกล้ ตาแม้นได้ยินเสียงหลวงพ่อพูดว่า โยม โยมเป็นอะไรโยมตื่นตื่นแล้วโยม ตาแม้นได้ยินเสียงหลวงพ่อเพียงแค่นั้น ภาพก็มืดลง แกรู้สึกเหมือนตัวแกถูกแรงดึงดูดเข้าไปในห้วงอากาศ แล้วตัวแกก็ตกวูบลง ตาแม้นลืมตาขึ้นเห็นหลวงพ่อนั่งอยู่ข้างๆพร้อมเสียงตะโกนเรียกแก โยมโยมเป็นอะไรโยม แล้วแกก็ได้ยินเสียงหลวงพ่อตะโกนเรียกคนที่พายเรือผ่านไปมาให้เข้ามาช่วยกัน ตาแม้นแกสลบไปข้ามคืน และนอนสลบอยู่ตรงท่าน้ำจนถึงเช้า หลวงพ่อท่านพายเรือบิณฑบาตมาพบเข้า จึงเข้ามาช่วยเหลือ และนำตัวตาแม้นส่งโรงพยาบาล ต่อมาเมื่อยายแช่มกลับมาที่บ้านแล้ว ทุกเช้าตาแม้นก็จะช่วยยายแช่มหุงหาอาหาร และใส่บาตรพระทุกเช้าไม่ได้ขาด หลวงพ่อท่านบอกว่าด้วยบุญเก่าของตาแม้น ที่แม้แกจะไม่เคยใส่บาตร แต่อย่างน้อยแกก็ได้ดูแลพ่อกับแม่ของแกจนถึงวาระสุดท้าย ตาแม้นจึงได้กลับมาเพื่อสร้างบุญอีกครั้ง และนี่ก็เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งได้เล่าให้ฟัง ส่วนท่านผู้ฟังจะคิดอย่างไร ก็ให้เป็นวิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการใส่บาตรเรื่องต่อมาที่ผมจะเล่าให้ท่านได้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนั้น เรื่องนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงของผมเอง ซึ่งมันเข้าทำนองที่ว่า ถ้าเราอยากจะทำบุญหรือให้ทานอะไรแล้ว ก็ทำหรือให้ไปเลยด้วยใจที่อยากจะให้ อย่าหวังสิ่งตอบแทนหรือคิดเล็กคิดน้อย ซึ่งมันอาจจะเป็นการขัดขวางบุญที่เราจะทำ เรื่องนี้เกิดขึ้นในวันหนึ่งที่ผมได้ตื่นแต่เช้ามาใส่บาตร ผมออกมาหน้าหมู่บ้าน พร้อมกับอาหารที่นำมาเพื่อจะใส่บาตร ผมมองเห็นพระสงฆ์รูปหนึ่งท่านยืนรอรับใส่บาตรจากญาติโยมอยู่ที่บริเวณหน้าหมู่บ้าน ท่านกำลังยืนคุยกับเด็กวัดวัยรุ่นคนหนึ่งที่ถือย่ามและปิ่นโตใส่อาหารยืนอยู่ข้างๆท่าน ผมจึงเดินเข้าไป และยกอาหารที่เตรียมมาขึ้นอธิษฐานขออุทิศบุญให้แก่เทพเทวดาทั้งหลาย ให้แก่ญาติผู้ล่วงลับ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและสัมภเวสีทั้งหลาย ระหว่างที่ผมอธิษฐานอยู่นั้น พระสงฆ์รูปนั้นก็ยังคงพูดคุยกับเด็กวัดที่ยืนอยู่ข้างๆท่าน เมื่อผมนำอาหารใส่ลงในบาตรพระแล้ว ผมก็ควักเงินจากกระเป๋าเป็นแบงค์ห้าสิบบาท ใส่ลงไปในย่ามของท่าน แล้วนั่งลงเพื่อรอรับพร แต่ท่านไม่เพียงแต่ไม่ให้พร พระสงฆ์รูปนั้นกลับพูดคุยกับเด็กวัดด้วยอาการที่ไม่สำรวม เหมือนกับโมโหใครคนใดคนหนึ่งมา เมื่อท่านไม่ได้ให้พร ผมจึงลุกขึ้นและเดินกลับเข้ามาในหมู่บ้าน พลางคิดในใจว่า พระรูปนี้ไม่สำรวมเลย ไม่น่าเคารพเลื่อมใส เราน่าจะใส่แค่อาหารอย่างเดียวก็พอ ไม่น่าใส่เงินให้อีกเพียงห้าสิบบาทเลย เสียดายเงินแท้ๆ ต่อมาในวันเดียวกันนั้นเวลาประมาณบ่ายโมง ก็มีญาติผู้พี่ของผม ขับรถมาหาผมที่บ้าน พร้อมกับนำอาหารและขนมอยู่ในถุงพลาสติกหูหิ้วขนาดใหญ่ สองถึงสาม ถุง มาให้ โดยแกได้บอกกับผมว่า แกได้ไปเยี่ยมหลวงพ่อซึ่งอยู่อีกวัดหนึ่งไม่ไกลจากบ้านผมมากนัก โดยที่หลวงพ่อท่านนั้นมีศักดิ์เป็นลุงแท้ๆของผม โดยที่พี่แกก็บอกกับผมว่า หลวงพ่อให้นำอาหารที่วัดมาให้เพราะตอนเช้ามีคนมาทำบุญใส่บาตรเยอะมาก หลังจากพูดคุยกันได้สักพักญาติผู้พี่ของผม ก็ขอตัวกลับ เมื่อแกขับรถออกไปแล้ว ผมจึงแกะถุงอาหารดู มีอาหารและขนมรวมกันหลายอย่าง ถุงสุดท้ายที่ผมยกขึ้นมาเป็นถุงขนมหวานสี่ถุงเล็ก ซึ่งรวมกันอยู่ในถุงใหญ่ เมื่อผมดึงถุงขนมเล็กออกมา ปรากฏว่า มีแบงค์หลุดออกมาจากถุงหูหิ้วล่วงลงสู่พื้น ผมจึงเอื้อมมือไปหยิบแบงค์ใบนั้นขึ้นมา มันเป็นแบงค์ห้าสิบบาท ซึ่งน่าจะเป็นเงินที่มีคนใส่บาตรได้ใส่ไว้ในถุงอาหารถวายมาพร้อมกับอาหารให้กับหลวงลุง แต่ท่านอาจจะไม่เห็นเพราะเงินนั้นอยู่ก้นถุง ประกอบกับมีอาหารที่ใส่บาตรนั้นเยอะมากท่านคงไม่ได้แกะดูอาหารทุกถุง ผมมองดูแบงค์ห้าสิบที่อยู่ในมือ พลางนึกย้อนถึงเหตุการณ์ตอนใส่บาตรเมื่อเช้า และนึกถึงคำพูดของผมหลังจากที่ใส่บาตรว่า พระสงฆ์รูปนี้ไม่น่านับถือ น่าจะใส่อาหารก็พอ ไม่น่าถวายเงินให้เลยมันน่าเสียดาย เมื่อผมนึกถึงคำพูดของตัวเอง ก็ขนลุกซู่ขึ้นมาทันที ซึ่งนั่นอาจเป็นเพราะว่าผมไม่อยากให้เงินเพื่อทำบุญ เงินนั้นก็เลยกลับคืนมาสู่ตัวผม และกลับคืนมาโดยคนที่ทำบุญใส่บาตรให้พระเช่นเดียวกัน ซึ่งมันอาจจะเป็นแบบที่ผมคิดหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ แล้วแต่วิจารณญาณของท่าน แต่ในส่วนของผมผมคิดว่า บุญหรือทานที่เราได้ทำหรือให้ไปแล้ว ไม่ว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรก็ตาม เราก็อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยหรือคิดว่าไม่ควรจะให้ มันจะกลายเป็นสิ่งนั้นกลับคืนมาสู่เรา เท่ากับว่า เราไม่ได้ทำบุญ ความคิดเสียดายภายหลังนอกจากจะไม่ได้บุญแล้ว อาจกลายเป็นบาปไปก็ได้นะครับ